ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วโยกิได้เรียกรวมพลหลวงลูกน้องของเขา และโยกิก็ยังคงแจ้งว่าวันพรุ่งนี้จะมีการนัดหมายการประชุมกับจอมมารริเมรุทำให้ลูกน้องของพวกเขาบางคนเริ่มแรกก็ไม่พอใจ แต่พอได้ฟังเหตุผลของโยกิแล้วพวกเขาก็รับกันได้ และตอนนี้การเฝ้าระวังของจักรวรรดิก็หละหลวมทำให้เป็นจังหวะที่เหมาะที่สุดที่พวกโยกิจะก่อรัฐประหาร ที่ยังคงเหลืออยู่ก็มีแค่ทหารใหม่และทหารที่ทำหน้าที่เป็นตำรวจอยู่กว่า 20,000 นาย แล้วก็ไพ่ตายของจักรพรรดิที่ยังคงเหลืออยู่กองกำลังสุดแกร่งอย่าง Imperial Guardian อยู่อีกด้วย แต่พวกโยกิก็ได้ตัดสินว่าทั้งหมดนั่นไม่ใช่ภัยคุกคามสำหรับแผนการของพวกเขา และต่อมาลูกน้องของโยกิก็ได้พูดกันว่า ในสำนักหน่วยข่าวกรองก็มีทหารรักษาพระองค์แฝงตัวอยู่ด้วย ดังนั้นถ้าจะพูดกันจริงๆที่ต้องระวังก็มีแค่ทหารรักษาพระองค์เท่านั้น แล้วอีกคนก็พูดว่ามันก็จริง แม้ว่าจะมีศึกแย่งชิงอันดับ แต่พวกระดับบนๆก็แข็งแกร่งกันจริงๆนั่นแหละนะ พอนี้เช่นนั้นอีกคนก็พูดว่าเฮ้ยเฮ้ยพูดเองเออเองเหรอในหมู่ทหารรักษาพระองค์ก็มีคนทรยศแบบแกอยู่ด้วยนี่นา ก็นะฉันเชื่อในพลังเท่านั้นไม่คิดจะจงรักภักดีต่อจักรพรรดิที่เอาแต่ทำตัวกลางหรอก พอได้ฟังเสียงบทสนทนาเช่นนั้นก็ได้มีเสียงหัวเราะดังขึ้น กระทั่งในหมู่ของทหารรักษาพระองค์เองก็ยังคงมีพวกพ้องของตนอยู่ พอยืนยันเรื่องนี้ได้แล้วก็ทำให้เข้าใจได้ว่าตนเองก็อยู่ในสถานะที่ได้เปรียบกว่าแค่ไหน แต่ผู้สร้างบรรยากาศแบบนั้นขึ้นมา แม้จะมีรูปร่างเล็กแต่ก็เปี่ยมไปด้วยความทะนง นามของเขาก็คืออาริออส แม้จะเป็นชาวต่างโลกแต่ก็เป็นพวกที่หลงมาไม่ได้ถูกอัญเชิญ และต่อมาลูกน้องของโยกิก็ได้พูดว่าแล้วนี่ทัพหนุนของจอมมารริมุรุจะมาทันพรุ่งนี้ไหมคะหญิงสาวผมดำก็ได้ถามโยกิไมฟูรุคิ เธอเองก็เป็นผู้มาเยือนเคยเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่ญี่ปุ่น แต่ถูกอัญเชิญมายังโลกนี้ ไม่ได้โยกิซึ่งเป็น Grandmaster เก็บมาเลยได้รับความช่วยเหลือหลายอย่าง ด้วยสายสัมพันธ์แบบนั้นจึงได้เชื่อใจและติดยูกิแจ และต่อมาอีกคนก็พูดว่านั่นสิถ้าพาทัพหนุนมาด้วยแล้วก็ต่อให้รีบแค่ไหนก็ต้องใช้เวลานะ ถ้าบินมาก็อีกเรื่อง เดี๋ยวนี่ก็คงไม่ใช่ว่าบินมาจริงๆหรอกนะ ชายร่างใหญ่ที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อก็ได้แทรกคำถามของไมค์ขึ้นมา นามของเขาก็คือ โทเนส อดีตเคยเป็นนักรบทาสถ้าดัมราด้าไม่ไปเจอเข้าก็คงจะถูกใช้งานเป็นทาสอยู่ในเหมืองจนตายไปแล้ว โทเนสก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพ ก่อนได้รับการฝึกสอนและได้รู้จักกับความสนุกของการเรียนดังนั้นจึงได้มีความรู้กว้างขวางผิดกับหน้าตาถึงกับมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของ กองพลผสม ระหว่างที่ยูกิกำลังเงียบอยู่นั้นก็ได้มีคนพูดอีกว่า เวทที่ใช้บินมาก็เผาผลาญพลังใจ จอมันก็อาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าพวกอสูรปลายแถวไม่น่าจะบินมาด้วยได้หรอกนะ คนที่เห็นด้วยกับโทเนสก็เป็นเด็กสาวร่างเล็กชื่อของเธอก็คืออาเลียเป็นผู้ใช้เวทมนต์และอัศวินก่อนหนัก อายุก็ไม่ได้ตรงตามหน้าตาเพราะว่าเป็นบุคคลพิเศษซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กาโดล่าทั้งยังพัฒนาวิชาของตนเองขึ้นมาด้วยโทเนสก็ได้ตอบอาเลียด้วยท่าทีที่เหนื่อยหน่ายไม่ใช่แบบนั้นแต่ต่อให้ทัพใหญ่ไม่อยู่เหนือน่านฟ้าของเมืองหลวงก็ยังคงมีการเฝ้าระวังไว้อยู่ดีขืนเคลื่อนทัพขนาดใหญ่มาทางอากาศต่อให้ล่อนลงในจุดที่ห่างไกลออกไปแค่ไหนก็โดนเจอตัวอยู่ดีนั่นแหละ เขาพูดชี้ได้ตรงจุดผิดคาดอาเลียก็เลยหน้าแดงด้วยความอายสำหรับผู้ใช้เวทมนต์แล้วอาเลียก็ถือว่าใจร้อนอย่างหาได้ยากและมีด้านที่คิดอะไรไม่ถี่ถ้วนด้วยและต่อมายูกิก็พูดว่าน่าการเสนอความคิดเห็นก็สำคัญนะพอช่วยกันวิเคราะห์หลายๆมุมมองก็อาจจะมองเห็นอะไรที่ต่างออกไปได้ไง ยูกิก็ได้ปามแล้วก็ได้ดึงประเด็นกลับเข้าสู่ประเด็นหลักมีการติดต่อมาจากคุณริมุรุผ่านมาทางคุณปู่กาโดล่ามานาว่าพรุ่งนี้จะมากันแค่ไม่กี่คนการติดต่อกับริมุรุจะทำผ่านเวทสนทนาลับของกาโดล่าต่อให้สมมุติว่าสำนักหน่วยข่าวกรองของจักรวรรดิจะตรวจจับได้ใจความก็ได้เข้ารหัสเอาไว้จึงไม่สามารถถอดข้อความได้ ซึ่งตอนนั้นกาโดล่าก็มาบอกว่าแค่ใจความสำคัญเลยไม่แน่ใจว่าใครจะมาบ้างริมุรุนั่นก็มาแน่นอนแต่คนคุ้มกันจะพาใครมา และต่อมาโยกิก็คิดว่าถ้าทางคุณริมุรุเองก็ลงความคิดเห็นแล้วว่าโชว์พลังแข่งกับลูดาร่าไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเหมือนกันสินะดูท่าจะคิดใช้คุณภาพดีกว่าปริมาณแสดงว่าที่จะต้องมาต้องเป็นพวกผู้บริหารไม่ผิดแน่ ยูกิก็ได้เดาว่าอย่างมากก็สัก10 คนและต่อมาก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่าแบบนั้นเขาดูถูกจักรวรรดิอยู่หรือไงหรือว่าอย่างพวกเราที่เป็นพันธมิตรกันอยู่กันแน่ ขณะที่ยูกิได้โน้มร่างกายที่เพรียวบางลงมาสาวงามรูปร่างบอบบางก็ได้เอียงคอถามแทนที่จะเรียกว่าเป็นคำถามเหมือนจะพูดสิ่งที่คิดอยู่ออกมาเลยมากกว่าสตรีที่ดูเผินๆเหมือนว่าจะเป็นพวกใส่ซื่อคนนั้นก็เป็นนักรบผู้มีนามว่าออก้าตรงข้ามกับหน้าตาเธอก็เป็นผู้มีพลังพิเศษที่มี skill พิเศษมากมายเก็บงำเอาไว้และต่อมาโทเนสก็ได้พูดว่าออก้าเอ๋ยผิดแล้วล่ะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะว่าการเตรียมทัพขนาดใหญ่มันก็เสียเวลามันต้องมีการเตรียมการหลายอย่างกินเวลาไปอีก คงคิดกันไว้แล้วว่าเคลื่อนไหวกันแค่พวกระดับหัวกะทิไม่กี่คนก็คงจะสะดวกมากกว่านั่นแหละ คราวนี้ก็ยังคงเป็นโทเนสที่ช่วยอธิบายให้โยกิและโยกิก็ได้ยิ้มเพราะว่ามันช่วยประหยัดเวลาของเขาได้เยอะ และโยกิก็พูดว่าตามนั้นแหละ เพราะงั้นพวกเราก็เลยต้องมากำหนดแนวทางกันริมุรุก็จะมาแค่ระดับสุดยอดฝีมือเท่านั้น ปัญหาตรงนี้ก็คือใครจะรับมือกับใคร และต่อมาโยกิก็ได้พูดอีกว่าคุณริมุรุคิดเห็นยังไง ตั้งใจว่าจะรอถามในการประชุมวันพรุ่งนี้ ดังนั้นพวกเราก็ต้องสรุปรวมความคิดเห็นของพวกเราเองก่อน เช่นกันว่าจะทำยังไงกับจักรพรรดิลูลาล่าดีคำพูดของโยกิก็ได้แฝงไปด้วยความโอหังราวกับไม่ได้คิดอะไรเลยสักนิดว่าจะแพ้ มองแต่อนาคตที่พวกตนจะชนะเท่านั้น แค่พูดเรื่องจัดการกับจักรพรรดิลูลาล่าทั้งที่ก็ยังทำการรัฐประหารไม่สำเร็จก็ถือว่ามันแปลกแล้ว แต่กลับไม่มีใครทักท้วงในจุดนี้ กระทั่งโทเนสที่ชอบดักคอก็ยังคงยิ้มรอฟังคำพูดของโยกิ และต่อมาโยกิก็ได้พูดว่าสถานการณ์ของอาณาจักรคนแคระก็รู้แล้ว เพราะงั้นก็สามารถทุ่มกำลังทั้งหมดของกองพลผสมที่กำลังจัดขบวนทัพอยู่ตอนนี้ บุกเข้าเมืองหลวงได้แบบไม่ต้องพะวง ถ้าแค่กองกำลังที่เหลืออยู่ในเมืองหลวงอย่างเดียวก็น่าจะชนะใสๆเลยนะ พอโยกิพูดเช่นนั้นก็ได้มีคนถามว่า มันก็จริงนะครับ ที่อันตรายก็มีแค่พวกทหารรักษาพระองค์ด้วย พอเช่นนั้นโยกิก็พูดว่านั่นสินะโยกิก็ได้ตอบด้วยรอยยิ้ม ที่จริงแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่า ยังมีอันตรายที่แท้จริงอยู่อีก ตัวตนปริศนาที่เรียกว่าจอมพล และถ้ายิ่งนึกถึงเหตุผลที่กีได้ปล่อยให้ยูกิมีชีวิตอยู่ด้วยแล้ว ระหว่างนั้นยูกิก็ได้คิดว่าคราวนี้คุณริโมรุจะเคลื่อนไหวยังไงนะทั้งที่เป็นพวกรักความสงบน่าจะไม่ชอบการลุกรานประเทศอื่นแท้ๆ จะมองว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตมันก็ได้อยู่ แต่ยังไงก็อดคิดไม่ได้ว่าไม่น่าจะมีเหตุผลแค่นี้ จากนั้นโยกิก็ได้ค่อยๆ ประกอบความคิดต่างๆ เข้าด้วยกันในหัวทันใดนั้น ก็เห็นเงาของกีวาบขึ้นมาจากด้านหลังของริโมรุซึ่งมันก็ได้ข้อสรุปว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจักรวรรดิต้องมีตัวสัตว์ประหลาดที่เป็นคู่มือให้กีได้อยู่ และต่อมาอาริออสก็ได้พูดว่าบางสถานการณ์ก็อาจจะต้องฆ่าจักรพรรดิด้วยสินะ พอนี้เช่นนั้นก็มีคนพูดว่า ใจเร็วไปแล้วอาริออส และอีกคนก็พูดว่าใช่แล้ว ยึดผลงานไปคนเดียวมันไม่ดีนะ ทุกคนที่มารวมตัวกันต่างก็พากันตื่นเต้น มีกระทั่งคนที่พูดว่าจะสังหารจักรพรรดิด้วยซ้ำและโยกิก็คิดว่าการพูดเรื่องจัดการกับจักรพรรดิมันก็อาจจะใจเร็วไปหน่อย แต่ก็คิดใหม่ว่า คือกันขนาดนี้ก็ดีแล้วที่จริง เรื่องการจัดการกับจักรพรรดิลูราล่ามีกำหนดหารือกันวันพรุ่งนี้กาดาร่าก็ได้คัดค้านเรื่องการจะฆ่าดัมบาด้าก็ได้ถวายความจงรักภักดีให้กับจักรพรรดิลูราล่าแต่ไปที่ทั้งคู่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดคนสำคัญโยกิก็ไม่อยากจะให้ขัดใจ แล้วยิ่งกว่านั้นก็เป็นไปได้สูงมากที่คนซึ่งกีระแวงอยู่จะเป็นจักรพรรดิลูราล่าถ้าอย่างนั้นการทำอะไรผีผามก็เท่ากับฆ่าตัวตายและโยกิก็คิดอีกว่าตรงนี้ก็ต้องดูท่าทีก่อนสินะไม่จำเป็นต้องแหวงเท้าหาเสี้ยนสักหน่อยเรื่องจักรพรรดิก็ให้คุณริมุรุจัดการดีกว่า โยกิสรุปเรื่องรายละเอียดก็เอาโยกิก็ได้สรุปเรื่องรายละเอียดเอาไว้หารือกันหลังจากที่ดัมราด้ามาถึงแค่คุยกันคร่าวๆในประเด็นสำคัญจะใช้หน่วยรบหลักของกองพลผสมได้กดดันเมืองหลวงพวกทหารรักษาพระองค์ที่เป็นตัวเกะกะวางแผนที่จะให้คนที่อยู่ในที่แห่งนี้รับไปถ้าเป็นคนที่นี่ซึ่งโยกิมั่นใจก็มีความสามารถไม่ต่างจากเลเยลไหนอาจจะไม่ถึงขั้นระดับสูงแต่ก็ได้เปรียบเรื่องจำนวน ถ้าใช้หลายคนรุมคนเดียวก็ประเมินว่าสามารถลบความต่างของเรื่องฝีมือในระดับนี้ได้ส่วนคู่มือของสัตว์ประหลาดอย่างลูราล่าหรือจอมพลก็ฝากให้ริโมรุซึ่งอุตส่าห์มาร่วมรบด้วยจัดการไปก็พอริโมรุก็น่าจะตั้งใจทำแบบนั้นคิดว่าเขาก็คงจะตอบรับข้อเสนอนี้ไม่มีทัพหนุนที่ไหนจะมาช่วยป้องกันเมืองหลวงทั้งนั้นหนึ่งในสามกองพลใหญ่กองพลจักรกลถูกริโมรุถล่มไปแล้วกองพลสัตว์อสูรก็อยู่ทางเหนือทางน่านฟ้าห่างไกลต่อให้รู้เรื่องแล้วรีบแจ้งกลับมาเต็มกำลังทุกอย่างก็ได้จบลงไปแล้ว ภายใต้สถานการณ์นี้กองพลผสมก็ยังมาหักหลังอีกในเมื่อแผนการดำเนินมาถึงขั้นนี้แล้วก็ถือว่าลุกคาดไม่ต้องรีบร้อนอะไรชัยชนะก็กำลังอยู่ใกล้แค่เอื้อม ทั้งอย่างนั้นโยกิก็กลับปัดความรู้สึกไม่สบายใจ คล้ายกำลังมองข้ามอะไรไปทิ้งไปไม่ได้แต่มันคืออะไรกันแน่นะและในตอนนั้นก็ได้มีคนพูดว่าขออภัยที่ให้รอครับ น้ำเสียงเนิบนาบได้ดังขึ้นมาในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนพอได้ยินเสียงนั่นทุกคนก็ได้พากันเกร็งตัวเหมือนว่าถูกสาดน้ำเย็นเข้าใส่และทันใดนั้นโยกิก็ได้พูดว่ามาจนได้นะดัมลาด้าผู้ชายคนนั้นดัมลาด้าก็ได้มาถึงที่ประชุมแล้วดัมลาด้าไม่ได้สวมชุดเครื่องแบบพ่อค้าสำหรับปลอมตัวเหมือนทุกที แต่กลับสวมเครื่องแบบทหารของจักรวรรดิอย่างที่ไม่ค่อยได้เห็นนักและโยกิก็ได้รู้สึกผิดปกติในจุดนี้ และโยกิก็ได้พูดว่าเกิดอะไรขึ้นกับมีซ่าและดัมลาด้าก็ตอบว่าตายแล้วครับที่ประชุมก็ได้ตกเข้าสู่ความเงียบไม่ว่าใครก็ได้รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ไม่ชอบมาพากล และเตรียมพร้อมต่อสู้ทุกเมื่อ ผู้คนที่อยู่ที่นี่ก็ล้วนผ่านสมรภูมิมาไม่น้อยจึงไวต่อสัมผัสแบบนี้และโยกิก็ได้ถามดัมลาด้าอีกว่าหมายความว่ายังไงดัมลาด้า และดัมราด้าก็ตอบว่าตามที่พูดเลยครับเมื่อครู่นี้มีซ่าถูกคอนโดสังหารไปแล้ว ยูกิที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้รู้สึกว่าก้อนที่คาอยู่ในใจมาโดยตลอดก็ได้สลายไปแล้วเจ้าความรู้สึกไม่สบายใจที่เหมือนจะมองข้ามอะไรไปนั่นแหละเพราะในที่สุดก็รู้แล้วว่าตัวจริงของมันคืออะไรยูกิกับดัมราด้าก็คบหากันมาไม่นานแต่ก็สนิทสนมกันมาก ร่วมทำเรื่องที่ชั่วร้ายที่เปิดเผยไม่ได้มาด้วยกันจนนับไม่ถ้วนการที่ถล่มเอคิน่าซึ่งคอยชักใยองค์กรใต้ดินของจักรวรรดิได้ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากดัมราด้าจากนั้นก็ตั้งองค์กรลับเคเวลอสขึ้นมาและให้ทำงานเป็นผู้บริหารมาโดยตลอดยูกิก็คิดแบบนั้นแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเข้าใจผิดทั้งหมดก็เป็นไปตามที่จักรพรรดิต้องการ องค์กรซึ่งมีคนที่ดัมราด้ารวบรวมมาก็เป็นแกนหลัก นั่นก็คือองค์กรลับเคเวลอสเป้าหมายก็คือการคัดเลือกผู้มีความสามารถ และไม่มีความสามารถได้กระจายเครือข่ายข้อมูลไปทั่วโลกเพื่อเฟ้นหาบุคลากรชั้นนำการคุ้มครองคนหลงทางก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนั้นซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งจะมาทำ แต่ทำมาตลอดมันก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำเรื่องแบบเดียวกันตั้งแต่สมัยที่เอคิดนายังคงมีอำนาจถ้าอย่างนั้นก็คงสามารถพูดได้ว่าตัวยูกิเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ดัมราด้าหาพบตามหาผู้ที่แข็งแกร่งนำมาเข้าร่วมกองทัพของตนเองและคนที่ดัมราด้ามาเจอเข้าระหว่างที่กำลังทำเป้าหมายนั้นก็คือยูกิถ้าดัมราด้าได้ออกหน้าเองมันก็คงจะสะดุดตามากเกินไปก็เลยต้องเรียกใครสักคนขึ้นมารับบทตัวเด่นแทนและมันก็เท่านั้นสรุปคือทั้งที่ตั้งใจจะหลอกใช้เขาแท้ๆแต่กลับถูกหลอกใช้เสียเองแต่ยังไงมันก็ไม่ได้หมายความว่าดัมราด้าจะหักหลังความจงรักภักดีของดัมราด้าเป็นของจริงเพื่อให้โยกิที่เป็นคนขี้ระแวงอย่างมากเชื่อใจดัมราด้าจึงได้ให้ใครบางคนควบคุม ถ้าคิดแบบนี้คำตอบของข้อสงสัยที่รู้สึกมาโดยตลอดก็จะกระจ่างเมื่อตระหนักได้โยกิก็ได้ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และโยกิก็พูดว่าโดนหลอกซะเต็มเปาเลยตั้งแต่ตอนไหนกันพอโยกิพูดเช่นนั้นดัมราด้าก็พูดว่าพูดถึงอะไรเหรอครับดัมราด้าก็ได้ตอบนิ่งๆวิธีการพูดจาก็ไม่ได้ต่างจากเดิมแต่โยกิก็สัมผัสได้ชัดเจนว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไป ไม่ได้แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องแต่ท่าทางไม่ได้เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นสรุปคือหมายความว่าดัมราด้าเองก็ไม่รู้ตัวว่าถูกควบคุมและในระหว่างนั้นโยกิก็ได้คิดในใจว่าอีแบบนี้แหละถึงได้ไม่รู้ตัวพอเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ตัวถึงได้มองไม่ออกนี่แหละนะ ระหว่างที่คิดแบบนั้นยูกิก็ได้นึกถึงท่าทีในตอนแรกดัมลาด้าในตอนนั้นก็ยืนการว่าตนไม่ได้หักหลัง และเขาก็สัมผัสได้ว่านั่นก็เป็นความรู้สึกจริงๆ แต่ก็เป็นไปได้ว่าจะถูกทำอะไรบางอย่างหลังจากนั้น หากว่าเขาเชื่อลางสังหรณ์ของตนเองดัมลาด้าก็น่าจะถูกควบคุมเมื่อไม่นานมานี้ ใช่แล้วคนที่ตัดสินใจว่าจะเชื่อดัมลาด้าก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดนั่นนี่เอาป่านนี้ สิ่งสำคัญก็คือเป้าหมายของเจ้าคนที่ส่งดัมลาด้ามาต่างหาก มีคนที่ควบคุมดัมลาด้าอยู่ นี่เป็นเรื่องที่ยูกิมั่นใจแล้วถ้าลองคิด ย้ำดูตามนั้นมันก็คงจะรู้ว่าสถานการณ์ของพวกตนในตอนนี้ได้ตึงเครียดแค่ไหน ระหว่างที่มัวแต่รับมือกับดัมลาด้าก็คงจะวางตาข่ายดักพวกโยกิเสร็จพอดี โยกิก็ได้จมอยู่ในความคิด ฮาคาริที่ยืนอยู่ข้างๆเองก็เริ่มวิเคราะห์สถานการณ์เงียบๆเช่นกันทว่าพวกเลือดร้อนที่มารวมตัวกันที่อยู่ในห้องประชุมก็พากันเดือดดาลกับท่าทีของดัมลาด้า ดัมลาด้ามันเสียมารยาทต่อท่านโยกินะ อาเลียก็ได้ตะโกนจากนั้นโทเนะก็ได้บอกว่าอยากให้ช่วยอธิบายสถานการณ์ คุณดัมลาด้าคิดอะไรอยู่กันแน่หรือว่าตั้งใจจะหักหลัง ดัมลาด้าก็ตอบกลับโดยไม่สามารถอ่านความรู้สึกได้ว่าหักหลัง พูดอะไรแปลกๆนะความจงรักภักดีของฉันไม่ได้สั่นคลอน ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงท้ายที่สุดก็มอบให้กับองค์จักรพรรดิลูลาล่าเท่านั้นพอนี้เช่นนั้นก็มีคนพูดว่าชีนั่นแหละที่เขาเรียกว่าหักหลังเฟ้ย อาริออสก็ได้สะถมออกมาตัวดำลาด้าที่ขึ้นชื่อเรื่องหน้าเงินและโดนพวกพ้องส่วนหนึ่งดูถูก ถึงขนาดที่เคยมีคนนินทาว่าจะหักหลังเพราะเงินเอาด้วยซ้ำเพราะดำลาด้าก็เป็นแบบนั้นก็เลยมีหลายคนที่ไม่โกรธกับสถานการณ์ในตอนนี้มากกว่าจะตกใจ คนแรกที่เคลื่อนไหวก็คือโทเนสเขาได้คว้าที่คอเสื้อของดัมลาด้าด้วยมือข้างหนึ่งแล้วได้ตะคอกใส่ อย่ามาแกล้งโง่นะ คุณเป็นคนเก็บฉันมาแทนที่จะต้องตายอย่างทาสอยู่ในเมืองนั่นกลับได้มาใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายฉันน่ะนึกขอบคุณทั้งอย่างนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ โทเนสได้เคลื่อนไหวเพราะตั้งใจจะปกป้องดัมลาด้าถึงได้คิดหาทางไกล่เกลี่ยด้วยตนเองก่อนที่จะมีใครลงมือแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นสำหรับดัมลาด้าดัมลาด้าก็ได้กุมข้อมือของโทเนสกลับแล้วอาศัยแรงนั่นพลิกกลับไปด้านหลังแล้วดัมลาด้าก็ได้พูดว่าโทเนสเอ๋ยจำที่ข้าพูดได้หรือเปล่าแววตาของดัมลาด้าก็ได้เย็นเฉียบทำเอาหัวใจของโทเนสผู้เยือกเย็นได้หนาวเยือก และโทเนสก็ตอบว่าอะไรโทเนสก็ได้ถามกลับทั้งที่ข้อมือของเขาถูกล็อกเอาไว้อยู่และดัมลาด้าก็ตอบว่าจงแข็งแกร่งขึ้นเพื่อหน้าที่ตอนนั้นฉันก็บอกไปแล้วนี่แล้วพลังที่เธอได้มามีแค่นี้เมื่อได้รวบรวมพลังเอาไว้ที่จุดเดียวข้อมือของโทเนสก็ได้ส่งเสียงลั่นและกระดูกก็ได้หักลงทั้งอย่างนั้น และโทเนสก็ได้พูดว่าแค่พริบตาเดียวข้อมือของฉัน โทเนสก็ได้พึมพำไปพลางลูบข้อมือของตนเองแล้วก็ได้ถอยห่างออกจากดัมราด้า เขาจึงได้รีบดื่มยาฟื้นฟูที่พกติดตัวเอาไว้เพื่อทำการรักษาดัมราด้าก็ได้ยืนนิ่งโดยไม่ได้ไล่ตามโทเนสไป ท่วงท่าที่ไม่ได้เปิดเผยช่องโหว่แม้แต่น้อย ในโลกที่กระดูกหักสามารถรักษาได้ในพริบตาจะประมาทไม่ได้จนกว่าจะทำให้คู่ต่อสู้หมดสภาพถ้าไม่คิดแบบนี้ก็ไม่อาจมีชีวิตรอดได้บนโลกนี้เห็นดัมราด้าแบบนั้นแล้วโยกิก็ได้หลีตาลง เขารู้อยู่แล้วว่าดัมราด้าแข็งแกร่งเพราะเป็นระดับสูงของ Double O Number การที่แข็งแกร่งกว่าทุกคนที่รวมตัวกันอยู่ในห้องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสิ่งสำคัญก็คือ มีหรือไม่มี Ultimate Skill แล้วก็ต้องมองให้ออกว่าถูกควบคุมไว้มากแค่ไหน และโยกิก็คิดอีกว่าท้ายที่สุดแล้วปัญหาก็คือ anti skill ผนึกความสามารถของเราจะสามารถแก้ไขได้หรือเปล่านะสิจะต้องฆ่าดัมราด้าหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้เพื่อมองเรื่องนั้นให้ออกโยกิจึงได้เสี่ยงไม่ห้ามพวกพ้องและต่อมาอาริออสก็ได้พูดว่าแกเป็นสุนัขรับใช้ของจักรพรรดิอยู่หรอกเหรอถึงว่าแค่หน้าเงินอย่างเดียวก็โดนหลอกซะเต็มเปาเลย แต่ที่บุกเข้ามาอาละวาดคนเดียวโง่เขลาไม่สมกับเป็นคนที่ขี้ขลาดอย่างแกเลยนะ อาริโอก็ได้ตะโกนเป็นจุดเริ่มต้นในสถานการณ์ที่เริ่มเคลื่อนไหว ในตอนนั้นโทเนสก็พูดว่าก็ตามนั่นแหละคุณดัมราด้า ติดหนี้บุญคุณคุณอยู่แต่เพราะแบบนั้นจะฆ่าให้ตายแบบไม่ทรมานแล้วกันโทเนสที่เอาจริงแล้วคราวนี้เขาก็ได้เข้าเผชิญหน้ากับดัมราด้าอย่างเต็มกำลังแต่ดัมราด้าก็พูดว่าช้าไป โทเนสได้คว้าค้อนศึกที่อยู่ที่เอวของเขาขึ้นมาและเหวี่ยงสุดแรงด้วยสองมือของเขา แต่ดัมราด้าก็กลับหลบได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็ได้เข้าประชิดช่วงอกของโทเนสด้วยท่วงท่าที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ได้ผลักมือซ้ายออกไป ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนไหวที่แผ่วเบาโทเนสได้ถูกแรงกระทบเข้าปะทะอย่างแรงหมุนผ่านผ่านสิ้นก็เป็นลมปราณประเภทหนึ่งมันคือวิชาที่รวบรวมออร่าได้อัดเข้าไปใส่ศัตรู ออร่าที่ผ่านแทรกเข้าไปโดยตรงมันจะผ่านเข้าไปในอาวุธหรือว่ากายเนื้อของเป้าหมายและทำลายจากภายในอานุภาพมันก็ผ่านตามปริมาณจิตต่อสู้และถ้าหากเป็นหมุนผ่านผ่านสิ้นของดัมราด้าแล้วก็มันก็จะกลายเป็นการโจมตีถึงตายที่ทรงพลังยิ่งกว่ากระสุนปืนรถถังเสียอีกไม่มีทางที่โทเนสจะทนรับท่านี้ได้ในตอนนั้นเขาก็ได้กระอักเลือดออกมาแล้วได้ทรุดตัวลงตรงนั้นแม้จะพยายามลุกขึ้นมายืนด้วยสองขาก็ไม่มีแรงอีกแล้วและมันก็แน่นอนอยู่แล้วแค่ฝ่ามือเดียวเมื่อครู่อวัยวะภายในของโทเนสก็ได้ถูกทำลายไปเรียบร้อย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า